สวัสดีครับ ผม Lonely Dogg นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม เอ่อ The Smiling Man นะ ชายหน้ายิ้มนั่นเอง มายืนอยู่ตรงหน้าเราแล้ว อื้อหือ ฟันสวยแล้วด้วย ชายหน้ายิ้มเขาเป็นใคร และเราเป็นอะไรกับเขา แล้วเขาจะทำร้ายเราไหม ไปเพลงกันเลยครับ เริ่มมาก็มีทีวีเก่าๆเครื่องหนึ่งนะ ก็ซูมเข้าไป Noxus Game Studio Present The Smiling Man โอ้โห เสียงเพลง เสียงซาวแบบเหมือนหนัง หนังฆาตกรยุค ยุค เก้าสิบ น่ะ ฉันมีนิสัยทิ้งทุกอย่างสำหรับค่ำคืนนี้ คืออะไร ใช่ หลายคนก็บอกว่างานอดิเรกของฉันมันแปลกๆ และฉันก็ตัดสินใจไปช้อปปิ้งที่มาร์เก็ตสำหรับดินเนอร์ตอนรุ่งเช้า คืออะไรวะ แต่สำหรับค่ำคืนนี้ ฉันเจอตัวต่อตัวกับปีศาจ นี่เป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวและสยดสยอง มันเป็นเวลาตีสอง ไปที่มาร์เก็ตนะฮะ ไปที่ เอ่อ มาร์เก็ตนะ อะไร สัญลักษณ์เป็นรูปหน้ายิ้ม เขามองคุณอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ตอนนอนทุกเวลาเลย เปิดมาก็เอาแล้วอะ กลับเข้าบ้านได้ไหมอะ ไม่ได้ด้วยนะ เดินได้ฝั่งเดียวด้วย ต้องเดินไปที่มาร์เก็ตใช่ไหม ไปจ่ายตลาดกันนะฮะ เพื่อดินเนอร์ เฮ้ย นี่ไง ชายหน้ายิ้ม อยู่ฝั่งตรงข้ามอะ เหมือนเขาแบบไม่ได้มองเราอยู่เขามองอะไรก็ไม่รู้อะ เราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่า รีบไป ชายสุรันหนาวฉันเหนื่อยเกินกว่าจะวิ่งแล้วตอนนี้ คือผมกดวิ่งแล้วมันวิ่งไม่ออกนะ <laughs> ขอร้องอย่าตามมาตอนนี้แล้วกัน วิ่งไม่ได้เว้ย ทางโคตรมืด ข้างหน้าแบบไม่มีไฟสักต้นเลยฮะ มืดมาก เดี๋ยว จะเจอไหมเนี่ย โอ้ยมืดเกิน อะไรแดงๆตู้โทรศัพท์ นั่นใช่ไหม ถึงแล้ว มาร์เก็ต โอเค เข้าไป เนี่ย ซื้อของหน่อยครับ หยิบมาแล้วนะ
It was one dollar eighty-one cents.
โอ้มีเสียงพากย์ด้วยว่ะไม่ธรรมดาเกมนี้ ทั้งหมด หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ดอลฮะ จ่ายไป โอเคกลับบ้าน เฮ้ย เสียงยังหลอนน่ะ เสียงเหมือนหนังเรื่องอะไรนะ เสียงเนี้ย Insidious ป่ะ เชี่ยมายืนดักนี้เลยเหรอ โหแล้วตัวอย่างสูงตัวสูงกว่าเราเลยอะ เออพี่ชายต้องการอะไรครับ อืมแล้วหันตามเราด้วยไปดีกว่าวะ ฉันเหนื่อยกันกว่าจะวิ่งแล้วโอ้โห เจออย่างนี้ต้องฝืนหน่อยดิวะ นี่อย่าตามกูมานะ ทางโคตรมืด วิ่งไม่ได้ด้วย โอ้โห แล้วเมื่อกี้อยู่ตรงนั้น ตามมานี่ได้ไงวะ ตายหน้ายิ้มไม่ธรรมดาแล้ว เมื่อไหร่จะถึงบ้านวะ ไกลไหมเนี่ย ต้องผ่านตรงนั้นไปนี่หว่า ตามมาปะวะ ไม่นะ เดี๋ยวไฟกระพริบด้วย โอ้ไม่ธรรมดาด้วย ไฟกระพริบอย่างนี้ ถึงยังถึงแล้วนะ ใช่ปะ บ้านเราอะ เฮ้ย โอ้ย มาได้ไงวะ ทำลับๆล่อๆนะมึง อย่าเข้าใกล้คนบ้านี่จะดีกว่า มามันบอกว่ามันเฝ้าดูเราแม้กระทั่งตอนนอนนะ เจออย่างนี้ใครจะไปหลับลงวะ คืนต่อมา ไปจ่ายตลาดอีกแล้วกู นี่เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยน เฮ้ยรอบนี้วิ่งได้วะ รอบนี้วิ่งได้ฮะ เอาแล้วไง cutscene ฮะ เดินมาแต่ไกลเลยหืม เดินแบบ ท่าทางแบบ ขนลุกด้วย อู้ขนลุกว่ะ ค่อยย่องมาด้วย เราเราเดินไม่ได้เลยอ่ะ จะทำอะไรกู อุ้ย สยอง มันมามองเรานะ เราก็ตัวแข็งทื่อเดินไม่ได้เลย แกต้องการบ้าอะไร ตัวเราบอกนะ อ่านไปแล้ว ค่อยย่อง ไม่ตอบด้วยแล้วก็จากไปแบบ พิลึกพิลั่นมาก ไปแล้ว หายเข้าไปในเงามืด ไปแล้ว อย่าให้เขารู้สึกว่านายดูโง่ เขารู้สึกอย่างนั้น แต่เขาต้องการอะไรที่มันต่างออกไป อะไรวะ กูดูโง่เหรอ ก็คือในสายตามึงกูคือกูคือเหยื่อ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะมันวิ่งตามมา โอ้ขนลุก อืม ถึงยังวะ วิ่งตามกูมาอยู่ปะเนี่ย โอ้โห ขนลุก วิ่งสุดชีวิต หันกลับไปมองนี่ เข้า market แล้ว เชี่ย เจ้าของร้านตาย อุ้ยมันเข้าตัว นี่อะไรอะกุญแจรถเหรอ เจ้าของร้าน มันฆ่าเจ้าของร้านแน่เออ โอ้ย ตายครับ Bad ending อ๋อ แสดงว่าเราตาย นี่คือฉากจบแบบ แย่นะ แสดงว่ายังไม่จบแน่ มันต้องมีฉากจบอื่น ที่ดีกว่านี้ ดีกว่าที่เราตายนะ The Smiling Man จบแล้วใช่ไหม แล้วมึงอยู่ในละแวกบ้านที่มีคนแบบนี้ได้ยังไงวะ ไม่เข้าใจมึงจริงๆ เอาละฮะ เมื่อกี้ก็คือฉากจบแบบ bad ending นะ ผมคิดว่าน่าจะมีฉากจบแบบอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยเลยว่ะ เทไปเลย อ่า ถึงราคาแล้ว อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เหมือนแบบมาจ่ายตลาดปกติ โอเค ซื้อของ ไป
It was one dollar eighty-one cents.
เหมือนเดิมเลย อุ้ย โอ้โห ลืม โห มาอีกแล้ว อย่างนี้อีกแล้ว เฮ้ย เข้าไปดูได้ไหม คนขายยังอยู่ป่ะ หรือตายไปแล้ว เข้าไม่ได้แล้วนะ มันน่าจะยังไม่ฆ่านะ น่าจะฆ่าแบบ ฆ่าพรุ่งนี้ป่ะ เจ้าแก่นั่นแหละ จำได้ จำได้ ช็อตเดิม เนี่ยแหละ คืนนี้แหละ ไป จ่ายตลาดอีกรอบหนึ่ง เจอของดีแน่คืนนี้ วิ่งได้แล้วเนี่ย ครั้งนี้เราจะมาลองอีกแบบนะ ก็คือเมื่อกี้เก็บกุญแจใช่ไหม ผมจะรีบออกจาก market ให้ไวที่สุด พอเข้าไปแล้วมันจะไม่ จะไม่ดูศพ จะไม่ดูศพคนขายของเลย จะเก็บกุญแจปุ๊บจะรีบออกจาก market เลยนะ ลองดูนะ อ่ะ skip ไป นี่ก็วิ่ง วิ่งอย่างเดียว จำได้ มาแล้วใช่ไหม โอ้โห กูไม่หันไปมองมึงหรอก กูมีหน้าที่วิ่ง อืม เสียงมันหลอนประสาทมากฮะ วิ่งอย่างเดียว เข้าตู้โทรศัพท์เป็นไรไหมอ่ะ อย่าเลย อย่าเสี่ยง ไป market เลย เฮ้ย อืม เนี่ย เก็บกุญแจรถ โอเค ออก ออก ออกทางไหนอ่ะ ออกยังไงอ่ะ ออก โอ้ย โอ้ย เราโดนเหรอ โอ้ย ตาย ตายได้ไงอ่ะ เก็บกุญแจแล้วอ่ะ ต้องขึ้นอีกฝั่งเหรอ โอ้โห เริ่มใหม่เลยอ่ะ เอาใหม่ เยอะเออ เออ เออ ถึงแล้ว เก็บกุญแจ เอาเคาะประตูอีกแล้ว แล้วเอาออกทางไหน หลังร้านได้ไหม ต้องรอปะ ใช่ปะ โอ้ย นี่ไง ขึ้นรถแล้วเก็บกุญแจของเจ้าของร้านแล้วก็ขับรถเจ้าของร้านหนีไปเลยนะ น่าจะจบแล้วนะ สำหรับฉากจบ แบบ Good Ending นะครับผม อันนี้ก็คือแบบหนีออกไปเลยนะ หนีออกไปออกไปจากหมู่บ้านนี้เลยมะ น่าจะใช่ The Smiling Man โอเค เดี๋ยวเราจะลองฉากจบแบบสุดท้ายกันนะ แบบ มันน่าจะมีฉากจบสามแบบนะ โอเค ไป โอเค เดี๋ยวคือสุดท้ายผมจะลองวิ่งกลับมาบ้านนะ ดูจะเป็นยังไง โอเค ไป เริ่มวิ่งเลย ถึงแล้วครับ มาร์เก็ต ปึ๊บ เก็บกุญแจไว้ แต่เราจะไม่ขึ้นรถนะ เราจะวิ่งกลับบ้านเลย โอเค รอมาเคาะรอบที่สองก่อน น่าจะเปิดได้แล้วนะ เปิดได้ยัง โอเค เฮ้ย มันวิ่งอยู่นะนี่หว่า โอ้โห ตามติด ถึงแล้วฮะ ถึงบ้านแล้ว เข้าบ้านเร็ว เป็นไง เป็นไง ได้ฉากจบอะไร เข้าบ้านล็อกประตูเรียบร้อย ไอ้นี่ขึ้นมาบังหมดเลย สุดท้ายครับ full ending ฮะ คือฉากจบจริงๆเหรอ ก็คือมึงวิ่งกลับบ้านเข้าบ้านล็อกประตู <laughs> อะไรวะเนี่ย สุดท้ายฆาตกรก็จะเข้าไปฆ่ามึงอยู่ดีป่าวะ อืม อะไรวะเนี่ย full ending โอเคครับ สำหรับ The Smiling Man ชายหน้ายิ้มก็จบลงแล้วนะฮะ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม Subscribe เพื่อติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้ผมช่อง ช่อง Lonely Dogg ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ